เรียนที่นี่แล้วได้อะไร โรงเรียนเทศบาลหนึ่งศรีเกิด ที่มาของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผู้บริหารสถานศึกษาอยากทำคลิปเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับท่านผู้ปกครองที่กำลังดูคลิปแบบท่านอยู่ตอนนี้ เข้าใจว่าส่งบุตรหลานท่านมาศึกษาที่นี่แล้วจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน
นี่นักเรียนโรงเรียนเทศบาลหนึ่งศรีเกิด และนี่ปังปอน
ปอนปอน ช่วงนี้เธอเป็นอะไรอะทำไมช่วงนี้เธอถึงเหม่อลอยบ่อยจัง
ช่วงนี้น้องเราจะมาสมัครเข้าชั้นอนุบาลกับปหนึ่งเราไม่รู้จะอธิบาย หลักสูตรของโรงเรียนเราอย่างไร
อ้าว นี่นายจำที่ผอพูดไม่ได้เหรอ
โรงเรียนเทศบาลหนึ่งศรีเกิดนะคะ เปิด สอนตั้งแต่ระดับอนุบาลหนึ่งจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ เป็นหนึ่งในโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครเชียงรายนะ ซึ่ง มีท่านดรวันชัยจงสุทธนามณีนะ นายกเทศมนตรีนครเชียงราย มีความตั้งใจมุ่งมั่นทำให้นครเชียงรายนะ เทศบาลนครเชียงรายนี้เป็นเมืองแห่งการศึกษา เมืองแห่งการเรียนรู้นะคะ ก็ในโรงเรียนเทศบาลหนึ่งศรีเกิดเองนะ ก็ เปิดนะสอนหลักสูตรนะส่งเสริมความเป็นเลิศด้านภาษาอังกฤษและภาษาจีนนะหรือ Intensive English and Chinese Program นะคะนะซึ่งจัดการเรียนรู้นะในรายวิชาภาษาจีนและภาษาอังกฤษนะเพื่อที่จะส่งเสริมให้เด็กนะมีความรู้ทางด้านภาษา นะคะที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน โดยมีความตั้งใจและก็ยึดมั่นนะตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งศรีเกิด เป็นสถานศึกษาสามภาษาที่มีคุณภาพตามมาตรฐานสากล ผู้เรียนมีคุณลักษณะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ
How are you today, kids? Can you say, I am happy? I am happy. Again, how are you today? I am happy.
老师好。
同学们好，你们好吗？
我很好。
今天怎么样？
今天我很开心。什么颜色？蓝色。什么颜色黄色什么颜色？绿色。拍拍手，耶！
ในการแสดงละครภาษาอังกฤษระดับประถมศึกษาได้แก่ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งศรีเกิด รางวัลชนะเลิศการแข่งขันรายการการแสดงละครภาษาจีน ได้แก่ ได้แก่ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งศรีเกิดครับ เวทีจะถล่มกันลูกเลย และ
ตอนนี้โรงเรียนเปิดรับสมัครนักเรียนระดับชั้นอนุบาลและป หนึ่ง แล้ว ตั้งแต่วันที่ สาม ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายละเอียดติดตามได้ที่เว็บไซต์ หรือ Facebook Fanpage ของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งได้เลยนะคะ